ใช่ไหม
จะรู้เหรอ
ลองออกไปดูแล้วกันไป
เออ
ไปสิไป ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
จะรู้เหรอ
ก็ไม่รู้ไงจะหลุดไปที่ไหนอะเฮ้ย นั่นเสียงอะไรอ่ะ มีคนอยู่หรือเปล่าลองไปดูไหม
โอเค
ไปสิเดิน เผื่อมีใครไง ช่วยเราได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่อันนี้ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีใครช่วยได้หรือเปล่า
ก็ไม่มีอะไรนี่เธอ ไม่เห็นมีอะไรเลย มีอะไรไหม เจออะไรไหม
ก็ฉันได้ยินนี่นา
ไปกลับเถอะไปอยู่ที่นี่เริ่มรู้สึกแปลกๆกลับกลับกลับเธอ
อะไร
กลับเถอะมันไม่มีอะไรเลยเขากลัว กลัวไหมกลับไปกลับดีกว่า
ได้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 
เฮ้ยอะไรอะเธอ
ไม่รู้ อะไรหรอ อย่าเพิ่งดิ
เอ้า
จะไปทำไม
ไม่รู้ไปดูก่อนเผื่อมีใคร อะไรทำอะไรอยู่ล่ะครับ
ไม่รู้
ไม่ได้ถาม
เอา
ถามคนนู้นเฮ้ย เอาเฮ้ย อย่าเพิ่งหลับดิ เฮ้ยตื่นก่อน อย่าเพิ่งทิ้งตัวเฮ้ยไปแล้วกูเร็วๆดีวะเร็วๆดีวะเร็วๆดีวะ
มีอะไรให้ข้าช่วยไหม
แล้วท่านช่วยอะไรข้าได้อะ
ข้ามี
แล้วท่านไม่เปิดฝาท่าน
อ๋อลืมลืมลืม
โอ้ชื่นเหรอโอ้โหตีหน้าแต่จมูกด้วย เป็นผีก็เจ๋งมากไว้สัส
แค่ดมก็ผ่อนคลาย ผ่อนคลายจึงไม่กลัวผี ยาดมตราโป๊ยเซียน ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน